ทีนี้เนี่ยเรียนครับมาเจาะลึกดูรายละเอียดนิดหนึ่ง เกี่ยวกับอนุกรมแต่ละแบบเอาอนุกรมถูกทิศก่อน เนื่องจากว่า เซลล์ไฟฟ้าใดๆแบตเตอรี่ใดๆเนี่ยนะครับเรียนครับกระแสไฟฟ้ามันจะไหลออกจากขั้วบวกเสมอคือไหลออกจากเส้นยาว ดังนั้นถ้านักเรียนต่ออนุกรมถูกทิศกระแสไฟฟ้าจะไหลไปทางทิศเดียวกัน เรียนครับถ้าเป็นเช่นนั้นหากครูสมมตินะหากครูสมมติว่าเซลล์ไฟฟ้าอันแรกแบตเตอรี่ตัวแรกมีแรงเคลื่อนเป็น อี หนึ่ง ความต้านทานภายในเป็น อาร์ หนึ่ง แบตเตอรี่ตัวที่สองมีแรงเคลื่อนไฟฟ้าเป็น อี สอง ความต้านทานภายในเป็น อาร์ สอง เขาว่ากันว่า E รวมแรงเคลื่อนไฟฟ้ารวมจะหาจากเอา อี หนึ่ง บวก อี สอง คือเอาแรงเคลื่อนไฟฟ้าแต่ละตัวบวกกันได้เลยเพราะว่ากระแสไฟฟ้ามันไหลไปทางด้านเดียวกันเพราะฉะนั้น E รวมให้เอา E เยอะๆมาบวกกันได้เลย ความต้านทานภายในรวมก็ให้เอาความต้านทานย่อยๆมาบวกกันได้เลยเช่นกันคือเอา อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง ได้เลยนี่เป็นความต้านทานภายในรวมโอเคนะนี่คืออนุกรมถูกทิศเอา E รวมจะเท่ากับ E ย่อยบวกกัน R ภายในรวมก็จะเท่ากับ R ภายในย่อยบวกกันไฮไลท์ไปในหนังสือมี อนุกรมถูกทิศ E รวม R รวมหาอย่างนี้นะครับ แต่ถ้านักเรียนไปต่ออนุกรมกลับทิศแล้วก็ กระแสไฟฟ้าจะไหลคนละทางอย่าลืมว่ากระแสไฟฟ้าจะไหลออกจากขั้วบวกเส้นยาวนะครับ ตามรูปภาพอันนี้เนี่ยกระแสตัวซ้ายไหลไปซ้ายกระแสตัวขวาไหลมาขวามันไหลไปคนละทาง ถ้าเป็นเช่นนั้นหากครูสมมติว่าเซลล์ไฟฟ้าตัวแรกมีแรงเคลื่อนเป็น อี หนึ่ง ความต้านทานภายใน อาร์ หนึ่ง เซลล์ไฟฟ้าตัวที่สองแบตเตอรี่ตัวที่สองมีแรงเคลื่อนไฟฟ้า อี สอง ความต้านทานภายในเป็น อาร์ สอง เขาว่ากันว่า ลักษณะอย่างนี้กระแสไหลคนละทาง E รวมให้เอา E แต่ละตัวมาลบกันครับ ก็คือเอา อี หนึ่ง กับ อี สอง มาลบกันเพราะว่ากระแสไหลคนละทางนะครับแต่ ความต้านทานภายในรวมนั้นให้เอามาบวกกันเสมอเพราะว่าความต้านทานมันเป็นปริมาณสเกลาร์มันไม่มีทิศทาง ความต้านทานนี่มันไม่มีทิศทางไม่มีซ้ายไม่มีขวาเพราะฉะนั้นความต้านทานรวมบวกเสมอครับไม่ว่าจะถูกทิศหรือไม่ว่าจะกลับทิศโอเคนะครับเอ้านี่คืออนุกรมกลับทิศกระแสไหลคนละทางแรงเคลื่อนไฟฟ้า E รวมให้เอามาลบกันแต่ความต้านทานภายในนั้นบวกตลอดไฮไลท์ไปในหนังสือมีนะครับ